แจ้งปรับราคาน้ำมัน ประเทศไทย แก๊ส โซฮอล์ปรับลด หกสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ปรับลด สี่สิบ สตางค์ ดีเซล คงเดิม มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ตีห้า เป็นต้นไป ดีเซล B เจ็ด ราคาเดิม สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล B สิบ ราคาเดิม สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ดีเซล B ยี่สิบ ราคาเดิม สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ เบนซิน ราคาเก่า สี่สิบสองบาทสามสิบหก สตางค์ ราคาใหม่ สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสี่บาทเก้าสิบห้า สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทสามสิบห้า สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ราคาเก่า สามสิบสี่บาทหกสิบแปด สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสี่บาทแปด สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E ยี่สิบ ราคาเก่า สามสิบสามบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบสามบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ปรับลด ห้าสิบ สตางค์ แก๊ส โซฮอล์ E แปดสิบห้า ราคาเก่า สามสิบสองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ ราคาใหม่ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสี่ สตางค์ ปรับลด สี่สิบ สตางค์